สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปาย แฟนคลับ แฟนหมอลำของหมอลำหอมจันทร์ สู่ผู้สู่คนค่ะ พอดีมีพี่น้องเพิ่นเบิ่งคลิปเนาะ เพิ่นเห็นคลิปหมอลำหอมจันทร์ลงคลิปเก่าๆ หมอแคนสวน แล้วก็ไปเยี่ยมยามถามข่าวเพิ่นอยู่ท่งแต่กี้ อยู่ท่งนา ข้าวเขียวๆ พากันเป่าแคน เทิงลำเทิงฟ้อน <laughs> ม่วนหลายอยู่ท่งนาตอนไปยามเพิ่นเนาะ เทิงให้เพิ่นเว้าเรื่องเงินกินกาแฟ อิหยังเพิ่นกินแล้วลงดำนานั่นล่ะ เป็นคลิปตลก <laughs> พอดีพี่น้องเพิ่นก็เลยถามซะเด้ คิดฮอดหมอแคนสวนเด้ พะนะ คือบ่เอาลาวมาเป่าแคนอีกแหน่ ว่าซั่น เป่าแคนผู้ใดเป่าใส่เจ้าก็บ่คือหมอแคนสวน เฮ็ดท่าเมาเหล้าเมาหยัง ส่งมุกให้กันดี กับหมอลำธีรวัฒน์นี่ ม่วนคักพะนะ บัดนี้คือบ่เห็นลาวมาพะนะ โอ้ย หมู่ข้อยละคิดฮอดลาวฮ้าย ผู้ใดมาเป่าใส่เจ้าก็บ่คือหมอแคนสวนจักคน ว่าซั่น ลีลาศนาฏศิลป์การแสดงของลาว แล้วก็ลายแคนเป่ากินใจ ม่วนบ่มีไผคือพี่น้อง อีหลี ม่วนคัก หาตัวจับยาก แต่ว่าก็เลยสิมาเว้าให้พี่น้องฟังเด้อบาดนี้ ว่าหมอแคนสวนเดี๋ยวนี้เพิ่นได้ละทางโลก เข้าสู่ทางธรรมแล้วพี่น้อง ไปบวชแล้ว ลาวไปบวช เพิ่นไปบวชอยู่วัดภูเขาควาย ประเทศลาว บวชแล้วพี่น้อง โทรมาหาอยู่ อาจารย์สวนเพิ่นได้ไปบวช สาธุนำ สาธุนำ ซั่นดอก เพิ่นก็เลยถามเพิ่นว่า อันอยู่วัดทางลาวนั่น ที่วัดภูเขาควายที่อาจารย์ไปบวชนั่นเป็นจั่งใด ฉันข้าวมื้อละจักคาบ เพิ่นก็เลยว่าฉันข้าวสองคาบ <laughs> เพิ่นก็เว้าตลกคือเก่าล่ะพี่น้อง ฉันคาบเช้านั่นคือ 6 โมงพะนะ ป๊าด <coughs> ฉันแต่เดิกง่ายแต่เดิกขาด ฉันแต่ 6 โมง ฉันข้าวเช้า บัดนี้ ฉันอีกรอบหนึ่งเพลนั่น 4 โมงพะนะ เอ้า คือบ่ฉัน 5 โมง คือบ้านเฮา จักแล้วเพิ่นพาฉัน 4 โมงเช้าว่าซั่น เอ้า แล้วพระอาจารย์เคยกินข้าวสามคาบสี่คาบนั่น เดิกๆ มาก็ว่าก็ลุกขึ้นกินตอนเว้าสู่ฟังนั่น บัดนี้ไปอยู่จั่งซั้น ฉันข้าวสองคาบแล้ว เป็นจั่งใดบาดนี้ บ่หิวติ สาธุเถาะ ซั่นดอก เพิ่น <laughs> ก็เว้าติดตลกคือเก่าล่ะพี่น้อง เอ้า หิวจั่งใดพะนะ ฉันเช้า คาบเช้านั่น 6 โมงนั่นก็บ่เท่าใดพะนะ แต่ว่ารอบ 4 โมงนั่นจัดเต็มเลยพะนะ อัดให้แน่นติ๊กพะนะ <laughs> บ่มีหิวสอดเช้ากักพะนะ เพิ่นว่า โอ้ย เพิ่นก็เว้าตลกคือเก่าล่ะพี่น้อง โอ้ย เว้าก็สาธุ สาธุนำเนาะ เพิ่นก็เว้าคือเก่าเพิ่นนั่นล่ะ เพราะว่าเพิ่นเว้าลักษณะนั้น หลายคนก็สิเข้าใจผิดว่าหมอแคนสวน แต่เพิ่นเป็นหมอแคนเป่าแคนอยู่เนาะ แต่ว่าทันได้บวช ย่างไปทางใดคนก็ว่าแต่เพิ่นเมา เพราะว่าหยัง เพิ่นเว้าลักษณะนั้น เป็นคนเว้าลักษณะอ้อแอ้แต่ใด เว้าจั่งซั้นลักษณะคือคนเมาตลอดนะ หมอลำหอมจันทร์ถามเพิ่นต่อว่า บ่คิดอยากมาเป่าแคนอีกบ่ เพิ่นก็เลยว่า อันนั้นบ่ทันเว้า อันนั้นบ่ทันเว้า พะนะ อยู่ไปฮอดไสก็ฮอดหั้นล่ะ ให้อยู่ไปซะก่อน เพิ่นเลยว่าจั่งซี้ <laughs> ก็เลยมาเว้าสู่ฟังนี่ล่ะ ให้เข้าใจกันตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นละทางโลกแล้ว เข้าสู่ทางธรรมแล้ว เป็นหลวงพี่ หลวงพี่สวนแล้ว เพิ่นไปบวชแล้ว ผู้ถามก็ถามคือเก่า ก็เลยมาชี้แจงให้เพิ่นเข้าใจว่าพระอาจารย์สวนเพิ่นบวชแล้ว ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามารับชมนะจ๊ะ มีคอมเมนต์หยังก็คอมเมนต์เข้ามาถามมาได้เด้อค่ะเด้อ ตอบให้ตลอด ถ้าว่างตอบเนาะ ถ้าบ่ว่างเลี้ยง บ่ว่างคือหยัง ช่วงนี้ <laughs> บ่ได้ออกงานคือเลี้ยงหลาน เอา เดี๋ยวค่อยติดตามกันต่อไปเนาะค่ะเนาะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ขอบคุณค่ะ